โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
Hug-net
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net นะครับ คลิปนี้มาอัปเดตโปรเน็ตที่น่าสนใจของ True Move H ระบบเติมเงิน ประจำเดือนธันวาคม 2567 กันเลยครับ รายละเอียดของโปรตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 20 เมกที่ปริมาณการใช้งาน 60 จิกนะครับ หลังจากนั้นปรับความเร็วเป็น 1 เมกจนครบรอบอายุการใช้งาน 30 วัน ตัวนี้ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือนนะครับ มี True Wi-Fi ฟรีแบบไม่จำกัด แถมให้ใช้งานนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 300 บาท รวมภาษี รหัสในการสมัครใช้งานก็คือ ดอกจัน 900 ดอกจัน 7598 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ โปรตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นโปรสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน ของ True Move H ระบบเติมเงินนะครับ แต่จากการทดลองของช่อง Hug-net แล้วนะครับ ซิมเก่าบางซิมก็สามารถสมัครโปรตัวนี้ได้นะครับสำหรับซิมเก่า แนะนำว่าอย่าเพิ่งเติมเงินนะครับ ให้ทดลองกดรหัสสมัครของโปรตัวนี้ดูก่อน ถ้ากดรหัสสมัครแล้ว ได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความว่าไม่สามารถสมัครแพ็กเกจได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้ง ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ค่อยเติมเงิน แล้วกดรหัสสมัครใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับซิมเก่า เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการสมัครใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ สามารถเข้าไปดูโปรอื่นๆที่น่าสนใจได้ที่หน้าช่อง Hug-net เลยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตโปรอื่นๆ ให้เป็นคลิปๆไปนะครับ จะได้ง่ายต่อการค้นหานะครับ ฝากติดตามช่อง Hug-net ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ